สวัสดีครับเรามาดูคำถามท้ายบทที่ สิบเจ็ด ในส่วนของข้อที่ สี่ กับ ข้อที่ ห้า ต่อนะครับสองข้อนี้เป็นในลักษณะข้อที่เป็นเชิง บรรยายนิดหนึ่งนะครับ ขณะเกิดพายุบางครั้งหลังคาบ้านถูกพัดปลิว ออกไปนะครับทั้งที่ปิดประตูหน้าต่างทั้งหมดแล้วเพราะเหตุใดนะครับ ส่วนนี้ก็คือ บ้านแล้วกันนะครับ นี่น่าจะเป็นบ้านตอน ที่ทุกคนเคยวาดตอนประถมนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับ ทีนี้นะครับเมื่อลมพัดมาเนี่ยนะครับ ลมพัดมาฟิวประมาณนี้นะครับ เพราะขณะที่บ้านถูกปิดมิดชิดนะครับ ข้างในบ้านนะก็จะอากาศนิ่งนะครับอากาศนิ่งส่วนข้างนอกนะครับก็จะมีความเร็วของลม ค่อนข้างที่จะมากนะครับหรือเร็วนะครับ โอเคเนาะเพราะตามหลักของเบอร์นูลีแล้วเนี่ยนะครับ ถ้าความเร็วมากเนี่ยนะครับความดันก็จะ น้อยนะครับ แต่ถ้าข้างในบ้านนะครับความเร็วของอากาศน้อยเนี่ยนะครับ ความดันก็จะเป็นไงครับ ความดันก็จะ มากนะครับ เพราะเมื่อมันมีผลต่างของความดัน ข้างบนกับข้างล่างเนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้เกิดแรงดันนะครับ นะข้างบนข้างล่างมีผลต่างนะเดลต้า พี นะครับผลต่างของความดัน ก็จะทำให้เกิดแรงดันนะครับซึ่งมีทิศ จากความดันมากนะไปหาความดันน้อยนะครับนี่ก็คือเกิดแรงดัน อากาศนะครับขึ้นไปทำให้หลังคาหลุดออกได้นั่นเอง นะครับโอเคเดี๋ยวครูอธิบายเป็นภาพเหตุการณ์ประมาณนี้แล้วกัน นะครับ ทีนี้เราไปดูข้อที่ ห้าต่อนะครับ เพราะตะกั่วมีความหนาแน่นมากกว่าเหล็กอันนี้ครูโน้ตไปด้วยเลยนะครับ ตะกั่ว กั่วนะครับมีความหนาแน่นมากกว่าเหล็กนะ ถ้าโลหะทั้งสองมีปริมาตรเท่ากันนะครับนี่คือ keyword นะปริมาตรเท่ากันแล้วก็หย่อนลงไปในน้ำนะครับแรงพยุงของน้ำกระทำต่อโลหะ ใดมากกว่านะครับ จริงๆข้อนี้ ถ้าเรา เคยเจอ รูปนี้นะครับเป็น ตัวยูเรกานะครับแบบนี้แล้วกันคุณอธิบายเป็นแบบนี้แล้วกันนะครับ ซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ยนะครับถ้าเราตะกั่วกับ กับเหล็กซึ่งมันมีความหนาแน่นมากกว่าน้ำนะครับถ้าเราหย่อนลงไปเนี่ยนะครับ ยังไงมันก็จมจมทั้งก้อนนะครับ นะจมทั้งก้อนแน่นอน เพราะฉะนั้นตามหลักแล้วนะครับไอ้เจ้าแรงพยุงหรือในหนังสือบางเล่มเขาจะเขียนว่าแรงลอยตัวนะครับ buoyancy force นะครับ เราต้องการทราบว่ามันมีขนาดเป็นเท่าไหร่นะครับ เราก็ลองเอาไอ้เจ้า ตะกั่วกับ เหล็กลงไปดูนะครับ ซึ่งยังไงมันก็จมใช่ไหมครับเพราะเมื่อมันจมปริมาตรของ โลหะ ทั้งสองนี้นะครับก็จะไปแทนที่น้ำ ทำให้ไอ้เจ้าน้ำเนี่ยนะครับ มันเกิดการไหลออกมานะครับ ปึ๊บแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราอยากทราบว่าแรงพยุงมีค่าเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็เอาน้ำตัวนี้นะครับ นะไปชั่งนะครับ โอเคเนาะไปชั่งในตาชั่ง ปึ๊บ อ่าโอเคประมาณนี้นะครับ มันได้เท่าไหร่นั่นแหละก็คือแรงแรงพยุงนะครับ เพราะตามหลักแล้วนะครับ ในส่วนของแรงพยุงมันก็จะเท่ากับ น้ำหนักของของเหลวนะ ก็คือส่วนที่ล้นออกมาเนี่ยนะครับ ที่ถูกแทนที่โดยวัตถุนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อ ปริมาตรที่ถูกแทนที่ มันเท่ากันนะ ปริมาตรของน้ำนะครับ ที่มันถูกแทนที่โดยตะกั่วกับเหล็กมันเท่ากันนะครับเมื่อ V เท่ากันนั่นหมายความว่านะครับก็จะทำให้ แรงพยุง F เอฟ บี แล้วกันนะครับ มีค่าเท่ากันนะครับ เหตุผลที่เท่ากันนะครับก็เพราะว่าปริมาตร ในส่วนที่จม ครับหรือแทนที่น้ำนะครับ มันเท่ากันนะครับ เห็นเนาะอธิบายเป็นภาพเหตุการณ์ประมาณนี้แล้วกันนะครับเรียนลองไปศึกษาในส่วนของ ทฤษฎีเพิ่มเติมในส่วนนี้แล้วกันถ้าฟังไม่ทันนะหลักๆก็คือแรงพยุงมันจะเท่ากับ น้ำหนักของน้ำที่ถูกวัตถุแทนที่นะครับ เมื่อ วัตถุไปแทนที่น้ำด้วยปริมาตรที่เท่ากันนะครับแรงพยุงมันก็จะเท่ากันนั่นเองนะครับโอเคไว้เจอกันข้อที่หกต่อนะครับสวัสดีครับ